กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รอก่อนนะคะ รอว่าน้องสาวโซ่เปิด เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าบ้านก็ไม่ค่อยได้ลงนะ พี่ๆจ๋าลงแต่ในบ้านเนาะ เพราะว่าน้องสาวโซ่นะคะทำกับข้าวด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะหรอกพี่น้อง คนเดียวสั่งนะคะ คนเดียวสองคนสั่งนะคะ แต่ก็ดีใจนะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะคะ น้องสาวโซ่ชอบนะทำกับข้าวนะพี่น้อง ชอบนะคะ ชอบทำกับข้าว 4554 นะคะ 2002 แต่รู้สึกว่าทำกับข้าวก็เข้าเนื้อตัวเองอยู่นะพี่น้อง 29 ใหม่ๆเนาะ เราต้องแบบ ถุงค่าถุงพลาสติกนะคะ ค่ากล่องเนาะทุกคนเนาะ มันก็มีนะคะ เดี๋ยวก็เราเรื่อยๆค่อยได้มีกำไรนะทุกคน นี่น้องสาวโซ่พูดจริงนะ 69 นะชอบ แต่ว่า 30 ก็เด่นนะพี่ๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ อย่าลืม 26 แต่อันนี้นะคะ 19 เนี่ยคำนวณเจอเนี่ย น้องสาวโซ่บอกเลย 19 คำนวณเจอ จดไว้แค่ไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็จะทำกับข้าวนะคะ ตื่นประมาณตี 4นะทุกคน เนี่ยก็มีนะคะ พี่ๆเขาก็สั่งนะ สั่งกับน้องสาวโซ่นะคะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็น แกงขี้เหล็กนะ แกงขี้เหล็กแบบบ้านน้องสาวโซ่นะ แบบเหนียวนะ พี่น้องแบบเละแบบนี้นะ แต่ว่าพี่เขาชอบนะคะ อยากกินนะคะ เขาก็สั่งไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำให้พี่แกนะคะ ผักก็อาจจะมีไม่มีตามในรูปบ้างนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า